อันนี้เขาเป็น บ่อเพาะลูกกบ
อันนี้คือคลองเขาเรียกคลองไส้ไก่
ใช่ไหมคะเนี่ย ของไส้ไก่นะคะ
ก็เลยเอากระชังมาเอาไว้ทำอะไรมันง่ายถ้าเป็นคลองใหญ่มันจะลำบาก
อืม
อันนี้เป็นคลองเล็กเราสามารถดึงข้ามได้สบายแล้วก็ระยะ
อืม แล้วตอนนี้มีกบอยู่ในนี้ไหมคะ
อยู่นี่ฮะ
อ๋อกบอันนี้ลงเอาลงไปแล้วยัง
อันนั้นเตรียมแม่เขาไว้แยกไว้ อันนี้คือถ้าเห็นคนมันจะหมอบไปหมดแล้ว
อ๋อเห็นโผ
ก็
เนี่ยมันโผล่หัวมานี่
ถ้ามีอาหารเลี้ยงอะไรเลี้ยง
ดูเนี่ยดู
มัน
เอ็นดูเอ็นดู
เฮ้ยมีช่วงไหนนี่เนี่ยติดกันอยู่เนี่ย
มะม่วงเนี่ยปอ
ใช่ใช่นู่น
รวงมันเลอะเลยเนี่ย
ฝากไหนฝากต้นไม้ ขายยังอ่ะ ยังอยู่ <laughs> แบ่งใกล้หรือแค่หน้าสองคนนั้นแบ่งคนครึ่งนะ
เดี๋ยวสะพานเดินข้ามได้ไหมเก่ง นี่สะพานอะไรเก่ง
สะพานมิตรภาพครับ
เลี้ยงอะไรอยู่
เลี้ยงเด็กก็อยู่
<laughs> ไม่ใช่มึงอัดคลิปมึงก็มาเลี้ยงเด็ก
โอ๊ยไปตั้งออกเถอะ
มันมีด้วยอ่ะปล่อยให้มันตายไปเรื่อย
โคกหนองนาของผู้ใหญ่นะครับ
โครงการ1 ไร่แต่พื้นที่มันมีประมาณ5 ไร่ แต่แค่ไร่เดียวโครงการ
ไผ่กิมซุง
อันนี้เอาไว้สำหรับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรแต่ถ้าเลี้ยงแล้วถ้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไอตัวมังกรมันเยอะ
เลี้ยงไก่ อ๋อตัวมังกรมาเยอะเลยเพราะว่ามันมีน้ำเนาะ
มังกร มังกร แล้วมัน
มังกรมันชอบน้ำ
มาจากรอบๆมันเป็นป่ารกไงมันมาจากรอบๆมันก็จะมากินเป็ดกินไก่ของเรา
แล้วตอนนี้ยังมีไก่เลี้ยงอยู่ไหม
อุ้ยไม่รู้
อยู่ฮะอยู่
กี่ไร่ครับพื้นที่
พื้นที่ทำโครงการโคกหนองนาแค่ไร่เดียว
โอ้นี่ไร่เดียวเหรอเนี่ย
ไม่นี่เนี่ยตรงนี้
อ๋อในจุดทั้งหมดเนาะ
วนอยู่ตรงเนี้ย แต่พื้นที่ทั้งหมดมันมีตก 5 ไร่
5 ไร่
อ๋อแต่หมายถึงที่เราทำโคกหนองนานี่คือพื้นที่ในส่วนของ1 ไร่
ทำแค่ไร่เดียวถ้าทำมากมันไม่ไหว
ครับ
เราดูแลไม่ไหว
อันนี้ไปกินตุงก็ถ้าให้น้ำก็จะเก็บหน่อไปเรื่อย
คือหน่อนี้เราได้เก็บไปขายเรื่อยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเรากินไม่หมดก็ขาย
ไข่กิน
ก็ขายแบ่งขายไป
มันขึ้น
มันสามารถที่จะออกได้ตลอดถ้ามีน้ำให้มันถ้ามีความชื้น
มี มันขึ้นเรื่อยๆ เขาจะชอบความชื้นมีน้ำให้นิดนึง
ใช่ใช่มันไม่เหมือนไผ่อย่างอื่นอันนี้มันจะออกได้เรื่อย
เขาเรียกไผ่กิมซุง
กินทง แล้วอันนู้นบัวสำหรับไปไหว้พระที่เขาเก็บดอกไผ่ไอ้ดอกสีขาว
นี่คู่แข่งที่เหรียญไม้
คู่แข่ง
<laughs> คู่แข่งพี่ใหญ่ไหม
ไม่ยอมไปแข่งเขาของเรามีน้อยของเราเอาไว้สำหรับ
ผู้ใหญ่ไม้นี่เป็นคู่
ตรงนี้ตั้งวงได้เลยเนี่ยข้างหลังครับ
เราจะเลือกสักมุม
ยายสวัสดีครับ
ครับ
สวนสมุนไพร
ตั้งวงได้เลยเนาะ
คือถ้าเราจะทำอะไร
นี่ตรงนี้คืออะไรเนี่ยพี่ใหญ่
อ๋อไหนฮะ
เนี่ยตรงนี้
อ๋อเป็นของที่นี่นะเป็นเมื่อก่อนเป็นโครงการปรับโครงการเอาเงินธกสมาสร้าง
พี่เจี๊ยบไปตัดเลยนะไอ้คลิปนั้นไอ้คลิป
มันเป็นโล่งๆอยู่พอมันเลิกโครงการปุ๊บมันไม่ได้ก็ทำห้องเอาไว้เก็บของ
อ๋อ
เก็บพวกเครื่องมือการเกษตร
แต่เป็นที่ของเราเอง
เป็นที่ที่วาง เป็นที่เก็บ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ดูแลกี่ กับใครบ้างเนี่ยที่เนี่ย
นะ
คนเดียว
คนเดียว
อืม
ไอ้พวกนี้ก็เป็นผักเธอปลูกเอาไว้ไอ้พวกนี้มันขึ้นรกขึ้นมาก็ปล่อยมันจะได้เอา
ตามธรรมชาติมาปกคลุมดูแลกันเนี้ยนะ
ไว้ จะได้เอาไว้ทำปุ๋ยด้วยเนี่ยพวกนี้ ใบยอที่กินไม่ทันเก็บขายได้
ใบโย ใบยอ
ปลาดุกใบยอนะโหยสุดยอดตกจาก สระปลาดุกแล้วก็เอามาแกงใบยอ
แหนแดงถ้าเราจะเพาะเอาไว้แค่กระถางนี่มันก็เยอะแยะเนี่ยแค่กระถาง
แหนแดง
พอดีเอาออกไปนอกมันเหลือน้อยแล้วล่ะ
คนไหนแดงก็มีนะครับ
มันเพาะง่ายแค่มีขี้งัวสักถุงสักชามนึงเอามาละลายให้มันเท่านั้นเอง
แล้วมันไปช่วยอะไร
มันเป็นสารอาหารอย่างดีเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดแล้วเลี้ยงปลา
เนาะ ใส่ต้นไม้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
สุดยอดสุดยอด
แหนแดงเนี่ยนะ
แหนแดงอันนู้นเป็นแหนธรรมดานะ อันนี้คือแหนแดงลองดูตัว
แล้วทำไมไม่แดงครับ
ไม่เหมือนกัน เนี่ย
ทำไมเรียกไหนแดงครับ
ก็ด้านหลังมันแดงไง
อ๋อ
เนี่ย
รากมัน
ด้านรากมันเนี่ยมันแดงเนี่ย
คือก่อนที่เราจะเอาไปใช้นี่ต้องไปตากแดดไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องฮะเอาล้อมไปเลยแล้วก็เอาไปผสมอาหาร
ลองไป
กินสด
ไก่กินหมด
อ๋อ
แล้วเป็นสารอาหารอย่างดี
ใส่ต้นไม้ก็ได้
ปลาก็ชอบ
แต่ถ้าเราต้องการให้มันแห้งเราก็ไปตากแดด แล้ว
อืม
เอาไปบดเป็นอะไรก็ว่ากันไป ใช้ได้อยู่ เดินตรงนั้น
เอาแล้วเราเอาลงบ่อเลยไม่ได้เหรอพี่ใหญ่
ถ้าลง
แหนแดงเนี่ย
มันไปปนกับไอ้พวกนั้นไงสู้ไอ้พวกนั้นไม่ไหว เพราะไอ้พวกนั้นมันแน่น
อ๋อ แหนแดงนี่มันแพงกว่าแล้วต้องอยู่ในนี้เออ
<laughs> ราคาสูงจริงๆผู้สูงอายุเนี่ยถ้าว่างๆให้เขาเลี้ยงแหนแดงเนี่ย
มันสูงกว่า มันดีกว่าเออแหนแดงขายได้ราคาดีกว่า
แหนแดงไก่ไข่ นะ
อืม
โปรตีนมันสูง
โปรตีนมันสูงแล้วมันจะลดอาหาร เนี่ยถ้าสมมติผู้สูงอายุอยากทำอะไรก็อะไรเบ็ดกันเลยนะ เอา
เดี๋ยวจะลากันไปด้วยประหลัดแล้วนะครับสำหรับโคกหนองนา แบบว่า
ไอ้ที่ดำ
เฉพาะกิจวันนี้นะครับประหลัดเชิญนะครับกล่าวคำลาครับ
ละลาย
โคกหนองนา
วันนี้เราพามาเที่ยวโคกหนองนาบ้านกลางนะคะ
ไว้งามไว
มาดูบรรยากาศที่สดชื่นพร้อมกับธรรมชาติ
ดอกไวออก
นี่ครับ
ลาไปด้วยธรรมชาติดอกไม้
ของ
ได้เชิง
สวยงามนะคะ
บ้านกลาง สนใจก็ติดต่อปลัดจินภัทรนะครับปลัดทั้งหลายนะครับถ้าอยากมาเที่ยวนะครับบ๊ายบาย